สิบเจ็ดนาทีช่วงหน้าสี่คนนี้ อยากจะยืมไปใช้แทนมะนาวเหลือเกินเปรี้ยวจัดนะคุณผู้ชมฮะ
ทำไมอ่ะ
คือเขาเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่ตักเตือนเพราะว่ายิงปืนขึ้นฟ้าไงในงานขึ้นบ้านใหม่เจ้าหน้าที่มาตบหัว
อ้าว เอ้า
เอาปืนตบหัวเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
โอ้
ศูนย์คุณธรรมจัดพิธีมอบรางวัล Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ห้า โดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธี มอบรางวัลให้แก่บุคคล ชุมชน องค์กร และสื่อ ที่เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมและสร้างประโยชน์แก่สังคม ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัล
คนดีๆในประเทศไทยทำความดีที่แท้จริงเป็นอย่างไร หัวใจสำคัญที่สุดคือศูนย์คุณธรรมจัดรางวัลของ Thailand Moral Award ขึ้นมานั้น เพื่อให้คนดีมีพื้นที่ยืนและความดีมีพื้นที่ในสังคม